โอเคต้องพูดเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าคลิปจะได้ดูมีสีสันก็ด้วยนะ แล้วประเด็นคือขี้เกียจตัด
เออแต่แบบมีสีสันนี่มัน
ใช่ประเด็นคือขี้เกียจตัดอ่ะ อยากลงเลยอ่ะ
โอ้มันช่างหอมซะเหลือเกิน
เออโอ้ยมันช่วงหอมปุ๋ย
หมายถึงว่ายาดมอ่ะ
อ้าว เฮ้ยด่านนี้โอ้โหด่านบ้านเกิดนี่หว่าอ๋อ
นี่
นี่มันด่านบ้านเกิดพี่นี่หว่า เอ้ยก็ไม่อยากจะโม้เอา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 อย่าเบียดดิเอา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 
เฮ้ย
ก็มาดิครับมันด่านบ้านเกิดพี่นะ
มัน เกิดจริงปะ
นี่มันด่านบ้านเกิดพี่นะครับโอ้
จริงปะเนี่ย
มาดิครับมาดิครับ มาดิครับโอ้โห
เฮ้ยเอาว่ะรอด
ไปได้ ยังไงฮะยังไง ก็พี่โหดอยู่แล้วครับน้องๆมาดิครับ อ้าว
ขอชิงที่หนึ่งไปก่อนเลยละกัน
ไม่ได้ ที่เหลือก็เป็นของพี่
ฮ่าบ้านเกิดของฉันต่างหาก
อ่ะเอ้ยเออเอาวะ
จังหวะนี้จะได้หรือไม่
ที่หนึ่งถึงเป็นของพี่เข้ามาแล้วเอาน้องๆเข้ามาแล้ว
พี่อีกนิดนึงเอาเลยเลยพี่โอ้ยไม่ทันเอาเลยพี่เอาเลย
อ้าวไม่ได้ เฮ้ยมาแล้ว
เอาเลยพี่
มาแล้วทุกคนเอ้ยที่เจ็ดว่ะ อื้อหือ เป็นไงครับน้องๆก็โหดเกิน
อันดับหนึ่งอยู่แล้วครับอันดับหนึ่ง
ก็อยู่แล้วครับ
ครับ ว่าโอ้อุ้ยอุ้ยจบแล้วเหรอจบแล้ว
จบแล้วเหรอจบ
แล้วชุดพี่ด้วยชุดพี่คือเป็นของใคร
เฮ้ย โอ้โห
อุ้ยนี่มันดาบอุปสรรคของความชิบหาย
โอ้โห ชิบหายแล้ว
งานงอก
งานงอกเลยงานเนี้ย
อุ้ยถ้าเกิด มีคำหยาบลงไปก็ขออภัย
มาดิครับ ท่านผู้ชมเลยนะครับ
เพราะเราไม่รู้จริงเพราะว่าอารมณ์มันแปรปรวน
เออเอ้ยเอ้ยอารมณ์แปรปรวนไปแล้ว
เซียนเหมือนเคยเรียนมา เฮ้ยไม่เหมือนนี่คุย ไม่ทันผมหรอก
เออเป็นไงล่ะไอ้น้อง ข้ามาแล้วนะ มาดิครับมาดิมาดิเอาไงเอาไงเอายังไงหรอเอาไงหรอเอามาดิครับเออที่หนึ่งที่หนึ่ง เออไม่ทัน
ยิง
อ้าวอ้าวไอ้นี่
เราบอกให้นะว่า
เอ้ยเอ้ยไอ้เขาอ่ะ
ผมบอกให้อย่างเดียว ผมมาเล่นสี
ไอ้ตัวหมวก
อยากจะบอก
ไอ้ตัวหมวกเขาอ่ะตลกชิบหายเลยไอ้ตัวหมวกเขาอ่ะ <laughs> ดูมัน เอา ไปแล้ว เฮ้ยเราต้อง number one แล้วจังหวะเนี้ย
ล่วงล่วงแล้วลูกเอ้ย
เรา
ตรงไหนอะ ผมจะเอารางวัลที่หนึ่งให้ได้เลยผมจะอันดับหนึ่งให้ได้ผมไม่มาใส่พี่หรอก
โอ้โห โอ้โห โอ้โหด่านนี้โอ้โหด่านนี้
การฟรีครั้งนี้แหละการ
เฮีย
เออพี่
ฮะ
แล้วเรื่อง Q&A เนี่ยเราควรบอกเลยไหมหรือว่าไม่
ไม่เอาไว้คลิปหน้าดีกว่า เออมันจะไม่ลุ้นไง เออ
หรือเออ
น้อง น้องจะมารู้ก่อนเพื่อนไม่ได้
ก็คิดแค่นั้นอะ
ได้ โอ้ย
คนอย่างผมอะ
โอ้ย โอ้ย
นี่มัน โชคชะตาเข้าข้าง
เออเฮีย
อะไรกัน
เฮ้ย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 จะมาแล้ว มาดิมาดิน้องไอ้หนูมาดิไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้เพิ่งไอ้หนู อ้า ไอ้หนูโอ้ย ไอ้หนู
ต่างคนต่าง
ไอ้หนู ไอ้หนูอ่ะ
เฮ้ยไม่จริง
เฮ้ยเฮ้ยไม่จริงจริงปะ อ่า อย่าเพิ่งไอ้หนู อ่า อ่าเออ แอะ เอ้ยจังหวะนี้ยังไงฮะ
Easy
easy boy แอะ โอ้ อัดคลิปอยู่แม่อย่าเพิ่งกวน เออสวย เอ้ยรอด้วยรอไปด้วยรอไปด้วยไอ้หนู ไม่
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย
ข้าคือเทพเจ้า
ไอ้หนูรอด้วย อ่า
จริงๆครับน้อง
อ่า เอ้ยอ่ะ
พี่
น้องๆฮะ
พี่อย่าลืมพี่อย่าลืมโพสต์ช่องให้ด้วยเออ
เฮ้ย
อย่าลืมโพสต์ช่องให้นะพี่
อ่า
ช่องผมก็จะขึ้นจน
โอเคครับโอเคครับครับอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้ารอด้วยรอด้วยรออย่าเพิ่งเข้า โอ้ย
แข่ง
เอาใหม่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 อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
พี่ต้องพี่กระโดดสองครั้งได้เลยกระโดดสองครั้งตรงนั้นได้เลย ไปทางเดิม
เอา
พี่กระโดดสองครั้งได้ตรงนั้นได้เลยไม่เป็นไร ผมยังกระโดดสองครั้งกระโดดสองครั้งได้เลย
รอ แอะ
ใช่
เดี๋ยวมานะ เอ้ย ไม่ได้มันโดนสองครั้งไม่ได้
พี่ ไม่ถึงว่าพี่กระโดดสองครั้งมาเลยพี่ดูไม่
ตรงกลางเหรอ
พี่โดดพี่ไม่ต้องโดดไอ้บล็อกนั้นหรอกพี่โดดสองชั้นมาเลย เดินริมริมดิพี่ริมริม สองชั้นเลย
โอ้ยเกือบ
ไม่ save ให้ด้วยสิ ยิ้ม
เฮ้ยไปไป
ไปละ
โอ้โหย
มีคนจะมาพอดี
<coughs> ไปไม่ได้อ่ะด่านนี้โคตรแพ้เลย
ก็หยุดแล้วอ่ะครับ
<laughs> เหมือนคนปัญญาอ่อนเลยวะ
เฮ้ย พี่ เฮ้ยเฉลยเลยไหมพี่ว่าพรุ่งนี้เราจะอัดคลิปเลยกันอะเฉลยเลยไหม
ไอ้รอเออรอดูคลิปนะครับ อืม บอกเข้าไปดิรอดูคลิปอะไร
เราดูคลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะรู้เองมันเป็นเกมที่แบบ มันจะเมื่อยมากเลยนะเกมนี้
โคตรปัญญาอ่อน โคตรปัญญาอ่อน
ใช่มันคือเกมที่แขนขาด มันคือเกมที่แบบแขนแบบไม่เป็นอารมณ์
<laughs>
ปิวไปแล้ว360 องศา
เย็ดเคมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้อึ๊บ อึ๊บ เป็นไงฮะยังไงฮะโอ้โหด่านนี้ชิวๆฮะ ยังไง
วัดน้อยตัวไหนจะมี
ยังไง เทพเกินนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอาได้ว่ะ ได้อยู่ เฮ้ยตอนนี้ยังติดอยู่ตรงไอ้ด่านแรกเลย
โอ้ย โอ้ย
ไปได้ไงอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยกระเด็นกระเด็นเฮ้ยไม่ตกไม่ตกตัว
โอ้ย เอ้ย มาดิครับผ่านเว้ย โอ้โห
ไม่
<laughs> เป็นไงน้องนนท์ เฮ้ยผ่านยังเนี่ย ผ่านยัง แสดงว่าผ่านแล้ว <laughs> เฮ้ยตำรวจสวัสดีพี่น้องประชาชนนะ
เรียบร้อย ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวช่องบินนะ
เดี๋ยวนะเออเออบินว่ะ
ไม่รู้ด้วยแหละอาจจะมีเสียงมีโบก็มาก็ได้
เอ้ยถ้าบินไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนสุดท้ายครับเหลืออีกหนึ่งคนสุดท้ายใครครับ
<laughs> เรียบร้อย
อ้าว เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยอัศวินว่ะสายเติมว่ะ
easy ใช่ไหมครับ
ต้องระวังอัศวินละ
สวินเติมเหรอ
ใช่ มันต้องเติม
งั้นก็ต้อง อยากรู้จังเลยว่าระหว่างฝ่ายฟรีกับฝ่ายเติมอะไรมันเทียบกันว่า
เออเอ้ยดันนี้ไม่เคยเจอเออเคยเจอแล้วเว้ย
อุ้ย ด่านใหม่
เคยเจอแล้ว
เคยเจอแล้วนี่หว่า เจอแล้วนี่
เคยเจอแล้วเคยเจอแล้วไปครับจังหวะนี้ยังไงฮะ วิ่งตัดไปสวยๆตัดไปสวย
เปิดทาง คนอื่นก่อน
ยังไงไปแล้วโอ้โห
ไม่จริงหรอกค่ะหนูว่าคนนี้
โอ้โห เอาที่หนึ่งเฉยๆอ๋อ ไม่เหรอของน้องอืม ที่หนึ่งเหรอครับเอ้ยรอก่อนรอก่อนอืมเอ๊ะใครมานะ <laughs> ยืนรอเลยอืมเฮ้ย อ่า
ไม่จริง
ที่หนึ่งฮะ <laughs> ว่าไงน้องชาย
ไม่
ว่าไงน้องชาย ไปแล้วครับ ดึง เฮ้ยอีกคนนึงเฮ้ยโอ้โหข้ามมาเลยว่ะ เรียบร้อย
ชิวเฉียดชิวเฉียด
เฮ้ยเรายืนข้างกันด้วยว่ะ
นี่แปลว่าจะมี
อื
สองคนที่ต้องยืนอยู่ข้างๆกัน
มได้
ต้องมีคนใดคนหนึ่งต้อง
ใช่นะ โอ้โห
เออจึ๊ย
ด่านนี้คนไม่ชอบเลย
ด่านนี้ด่านบ้านเกิด ด่านบ้านเกิดอู้
โอ้โห โอ้โหคนไม่ชอบเลยด่านเนี้ย
เปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้ แอนฉลับฉลับฉลับ แอนนั่นนั่นนั่นแอนตีล้อนิดหน่อย มาดิน้องมาดิน้องมาดิน้องอะไรน้องเออ โอ้ย
รอดนะ
มาดิมาดิว่า
ไม่รอดละ
โอ้ยไม่รอดแล้ว
รอดครับรอด
ก็ตั้งหลักก่อนอ้าว เลย
ไปเลยละกัน เฮ้ยรอก่อนดีกว่า ไฮเฮ้ยไม่ได้ของ
เฮ้ยโอ้โหเกือบ โอ้โหด่านบ้านเกิดจริงๆว่ะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ยังไม่เคยได้มงกุฎเลยโอ้น้องก็ไม่ออมมือให้โอ้
อ่ะเดี๋ยวผมอ่านมือให้ก็ได้เดี๋ยวผมตอนแรกเดี๋ยวผมกระโดดตึกตายให้เลย
โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง
เออก็ผิดก็ผิด
เอาโฆษณาเข้าสวยละ โอเค
ตัดตัด
ตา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 
ช็อตที่มีโฆษณาขึ้น
ตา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 โอเค
หมายเลข
เลขที่ออก99997ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่83514
83514ผมความจำดีต่างหากว่าถึงจำได้
อันเนาะ อื้อหือรอบหน้าต้องเชิญเพื่อนมาเล่นเยอะๆแล้ว แต่ว่า อยากให้เพื่อนมาเล่นเกมไอ้นั่นอ่ะ
ไม่นะ
เกมไอ้นั่นเยอะๆอะเกมอะไรวะมือไอ้มือโยกเยกอะ
แขนอ่อนนะ
เออเกมปัญญาอ่อนอะ
ไอเกมแขนอ่อนเหรอพี่
ใช่ใช่เกมแคนออนคาร่าน่ะ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวนะบิ๊กเกือบแล้วพี่เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรู้หมดว่าเราจะเล่นวันไหน
เออ เออก็ไปพูดเนาะ
ชูๆไว้ก่อนนะชูๆไว้ก่อน
ใช่ชิวๆไปก่อน ไป จบเกมนี้ก็
นี่แหละสัญชาตญาณ
โอ้ย
<laughs>
จบเกมนี้ก็ไป stream ต่อนะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้มันจะไปทางไหนกันเนี่ยเนี่ยเออ
ไม่ เอาใส่เพื่อนเฮ้ย อะไรเนี่ยเพื่อนดัน
ต้องไปข้างหน้าไปข้างหน้าเลย ไปเองก็ได้เออ
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไปนู่น เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเปิดทางให้เพื่อนซะงั้น โอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละ เอ้าแพ้
ขอที่หนึ่งเลยละ
แพ้แน่เลย
เอ้ยไม่ทันแล้วอ่ะ
แพ้โอ้โห
ดูผมละกัน
ฝากด้วยนะ ฝากด้วยน้องชาย
ไม่เป็นไรพี่
เออ
ผมจะเอาชัยชนะมาให้ได้
เออเอามงกุฎมาให้ได้
เต็มไหม
เออเอาจริงนะตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ยังไม่เคยได้มงกุฎเลย
ทำไม <laughs>
<laughs>
เล่นก่อนเพื่อนนะ พี่เล่นก่อนเพื่อนไม่ใช่เหรอนี่
ใช่แต่ยังไม่เคยได้มงกุฎเลย
เอานะเชียร์ผมด้วยนะ เชียร์ผมด้วย เฮ้ยฮึบ ฮึ
โอ้โหดันนี้ต้องมาละ
เฮ้ยสเต็ป
น้องชายผมน้องชายผมน้องชายผมเองน้องชายผมเอง
ปั๊บไป
น้องชายผมครับน้องชายผมครับจะได้ที่หนึ่งแล้วครับ ดู step น้องชายผมเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา น้องชายกระเด็นเฮ้ยน้องชายแปดคนนะเฮ้ยเข้าคนนึงละ วันนี้ยังไงฮะ เออน้องชายกู
ไม่ไม่จริง
เออเรียบร้อย แปดคนน้องชายสู้เขาเอามงไม่ได้อ่า
เอ้า
อ่า
ชงอะไรวะเนี่ย
สองแล้วสองแล้วโอ้ยสองแล้วโดนโอ้ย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  โอ้ยเรียบร้อย
เป้าหมายเลยพุ่งชน อ่อนให้เฉยๆ
เข้า เข้าสามแล้วเข้าสามแล้วเร็วเร็วโอ้ย
เอ้า มันเด้งเอง
เรียบร้อยไม่ทัน หกเจ็ดแปดเรียบร้อยครบละ
จริง ตอนนี้ออกคุณเล่นไปเล่น
เออ ออกเลยออกเลยออกเลย
ออกเกมดีกว่าออกเลย
ตอนนี้ข้าจะเอา
วันนี้แหละเราจะเอาชัยชนะมาให้ได้
ขอมงนะขอมงนะขอมงนะ
โอเค
<laughs> เออโอเค
เดี๋ยวจะยืนรอแล้วก็
โอเคทำไมเสียงเบา
เข้าไปเชิญเลย ถ้าเกิดถึงเอ้ย
เออ รอรอ
ด่านบ้านเกิด
โอ้ด่านบ้านเกิดอืม ด่านที่พี่ใฝ่ฝันเฮ้ยมีหมวกฟางด้วยว่ะอยากได้หมวกฟาง เลนนี้มีคนเยอะต้องไปเลนนี้
ไม่ อันนั้นมา
เนี่ยแล้วก็โดดไป เปลี่ยนไปฝั่งนี้
GG เหรอฮะคิดว่าง่ายเหรอ
แล้วก็พุ่งชันไปเลยฮู้
อะไรก นรอด้วยสิ เฮ้ย เลิกก่อนนะพี่ชายเอาชัยชนะมาให้ได้นะ
ที่หนึ่งฮะโอ้โห
เอาชัยชนะมาให้ได้
ไหลน้องมาแล้วน้องชายมาแล้ว
บอกผม
โอ้ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
สอง
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ12ว่ะ
ดูใครเอ่ยอ้าวจบแล้วเหรอ
เออ
อุ้ยใส่เติมพ่อมดใส่เติม
ไหนโอ้โหพ่อมด
อุ้ย
เฮ้ยอยากได้ด่านแบบด่านไม่ได้เลย อ่า
บ้านเกิดอะไรเนี่ย
ได้นะได้นะด่านนี้ได้นะ
มองหาพี่ชายเจอแล้วแปดพวกเลยใส่หมวกด้วย เฮ้ย
อุ้ย เหี้ยตกใจ ตกใจ
Easy easy
โอ้โห ยิงโดน มันเป็นสเต็ปมันเป็นสเต็ป สเต็ปการจู๊ อย่าเบียดกูดิโอ
เฮ้ย
ตก เย้โอ้โห ชนะเฉย ตานี้มาว่ะตานี้มาเฮ้ยตานี้มาว่ะ
เฮ้ยรอดเฉย อ้าวทำไมเมื่อกี้มันเหลือ7อ่ะอ้าวเมื่อกี้มันเหลือ7อ่ะเหลือ7คน อ้าว
ใช่7 คน
ไอคนที่8ตายอ้าว
ของแม่ของแม่
อุ้ยพี่ชายด่านบ้านเกิด
เฮ้ยเชี่ยตอนโอ้โห ต้องปล่อยพี่นะต้องปล่อยพี่นะ
โอเค
โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย โอ้ย
ผมรอแล้วกันนะ
เออน้องชายไปแล้วไม่ได้โอ้
ว้า ใคร
มาดิน้องชาย
ดิ้งออกอ่ะพี่ชายดิ
จะแข่งแล้วจะแข่งแล้ว มาแล้วโอ้โห
เฮ้ย ก็พี่ชายขอนี่นะ
เอาเรื่องนะเอา เออพี่ชายขอโอ้โหปิดคลิปปิดคลิปว้าว
ปิดคลิปพี่ชายปิด
เออได้ป่ะ อ่าได้ละเร็ว อ่ะปิดคลิปปิดคลิปเร็ว
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้คนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อีกหนึ่งก็คือ See you again goodbye ไปเลยพี่ปะเข้าเลย
บ๊ายบายโอ้โห โอ้ย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live.